แต่ว่าวันที่12วันที่12นี่จะเห่านานหน่อย เห่าหน้าบ้านผม <coughs> เห่ามาเอ้ยผมเห่าประมาณสัก5 นาทีผมก็เอ๊ะทำไมมันเห่าหนักอย่างนี้ เห่าอะไรอย่างนี้ ผมตอนนั้นผมยังไม่ออกไปดูผมจะได้ยินเสียงก่อน ผมจะได้ยินเสียงแบบว่า
มันเห่ากระโชกโฮกฮากไหมพ่อ
คัก กระโชกโฮกฮากเลยครับแบบจะย่ำอะไรสักอย่างตอนเช้าของวันที่13ผมก็ <coughs> ออกไปหน้าบ้านพอตื่นนอนแล้ว6 โมงกว่านะ หรือประมาณ6 โมงนี่แหละออกไปหน้าบ้าน ก็เห็นป้าแตนเมียลุงพลนะเดินผ่านมา ก็บอกว่าเมื่อคืนนี้หมาเห่าหนักนะ ไม่รู้มันเห่าอะไร คิดว่าโจรเนี่ยมันกลับใจจะเอาหลานมาส่งก็เลยออกมาดู
ไม่ใช่พ่อแบมได้ยินคนเดียวนะครับคุณผู้ชมป้าแตนเมียของลุงพลเนี่ยบอกว่าช่วงกลางดึกของวันที่ 12-13 พฤษภาคมเนี่ย ป้าแตนก็จำเวลาไม่ได้ชัดเจนนะจู่ๆเจ้านิกหมาที่เลี้ยงไว้มันก็เห่าดังนะครับนานประมาณ 1-2 นาทีซึ่งถือว่านานผิดปกติทิศทางหันไปด้านบ้านของพ่อแบมนะครับหลังจากเจ้านิกเห่าเนี่ยสักพักหมาของพ่อแบมก็เห่านานกว่าปกติแต่ด้วยความมืดอะไรแบบนี้ ป้าแตนก็บอกว่าก็ไม่กล้าออกไปดูเหมือนกันนะฮะ
ป้าอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยก็ส่องอย่างนี้เนี่ย
อ้าว
<laughs> ส่องอย่างเงี้ยแหละเนี่ยส่องอย่างเงี้ยแหละอันนี้ก็ตอนแรกก็เห่าข้างๆป้าเสร็จแล้วมันก็วิ่งไปข้างนอกเพราะมันเห็นป้ายืนอยู่ใช่ไหมมันก็คงไปคิดว่าเออป้าก็อยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไปข้างหน้ามันก็เห่าห้องห้องอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้ก็มันก็มีหมาที่อื่นมาด้วยนะกลางคืนน่ะก็ไม่รู้มันมาเล่นกันอะไรเงี้ยไม่รู้นะ
อืม
มันก็เห่าเสริมขึ้นเรื่อยๆเสริมแล้วมันก็ไปทางโน้นแหละมันก็เงียบเลย
อืมแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าช่วงเวลามันประมาณ
ใช่เพราะเราไม่ได้สนใจอะไรด้วยไง
อืมไอ้นี่คืออยู่ตรงนี้เหรอแม่
ใช่อยู่ตรงนี้นี่อันนี้มันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ข้างหน้านี่ แถวนี้แหละ
อืมอยู่แถวๆนี้
ใช่
อืม
แต่ถ้าความจริงถ้ามันเห็นคนหรืออะไรเนี่ย มันก็จะไล่นะ